พูดจริงๆนะ
ก็เดี๋ยวรายการของเรานะครับ
มัน เดี๋ยว มันจะได้เล่นต่อไง มันไม่ได้ไง
อ่ะ จบรายการครับน้อง
ฮะ
จบรายการครับส่งต่อ
จบรายการแล้วครับ
โอเคนะครับก็รายการเราก็เสี่ยแป๋งโชว์นะครับก็จะมีรายการดีๆแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกนะครับเรื่อยๆนะฮะวันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับ สองสาวสองหนุ่มนะครับที่มาร่วมสนุกสนานนะครับน้องไปไปเชิญห้องอแต่งตัวแล้วก็เดี๋ยวค่อยขึ้นมานะครับผม
ผมเลือกด้วยได้ไหม
ไม่ได้ การประชดไม่ดีพี่
อ่ะถ้าผมเลือกด้วยนะผมเลือกทั้งสองคนเลยเนี่ยอ่ะ
ไม่ไม่ ไม่ได้ไม่ได้ ไปเลือกเวทีอื่นเวทีนี้ไม่ให้เลือก โอเคครับขอบพระคุณทั้งสี่ท่านนะครับที่มาร่วมสนุกแล้วก็รวมถึงน้องไปปายนะฮะเชิญที่ห้องแต่งตัว
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก่อนนะครับ เดี๋ยวทีมงานเก็บอุปกรณ์ด้วยนะครับทีมงาน ทีมงาน ก็นะฮะเล็กๆน้อยๆนะครับจากรายการ
อะไรของพี่เนี่ย มันไม่มีนัดกันแบบนี้ไง
เสี่ยแป๋งโชว์นะครับ ต่อไปนะครับผมมอบเวทีนี้นะครับให้กับพิธีกรร่วมของผมในการนำเสนอความสนุกสนานต่อไปนะครับ
ครับ
ยกเวทีนี้ให้กับเขาเลยครับผมลุย
ผม พี่แปง พี่แปงมันจะได้เล่นต่อไง ไม่เคยนัดแนะเห็นไหม แล้วไปบอกเขาเลยนะเขาไม่แต่นอนน้ำใจเพื่อนเขาเลยเนี่ย อะไรนะ เพลงอะไรล่ะ ไม่คือ กระซามเขาอ่า เออ คู่ขนานแล้วกัน เศร้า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  โอ้ย
น้อยใจได้โชคชะตาที่เฮาเกิดมาบ่แม่นคู่กันได้หูจักได้หักแค่นั้นแต่ถือเพื่อนกีดกันความหักเฮาสอง ก็อยากสมหวังอยู่เด้อย่าให้พังเพอย่าให้ได้พอแต่ความหม่นหมองซอยเห็นแก่หักเฮาสอง
คู่ขนานครับผม
คือจังโชคชะตากำลังเล่นโก เอ็นที่เฮาสองคนคือทางขนาน หากกันซ้ำได้ แต่สุดท้ายก็ต้องเอาสานคือจังทางขนานน้อยใจดีนอ แล้วให้เฮามาพอกันเฮ็ดหยัง คือจังว่าฟ้า แกล้งกันคงเป็นลิขิตมาจากสวรรค์ ให้เฮาฮักกันแต่บ่ได้ปลอ น้อยใจในโชคชะตาที่เฮาเกิดมาบ่แม่นคู่กันได้หูจักได้ฮักแค่นั้นแต่ถือเพิ่นกีดกันความฮักเฮาสอง ที่อยากสมหวังอยู่เด้อย่าให้พังให้อย่าให้ได้พอแต่ความหม่นหมองซอยเห็นแก่หักเฮาสองแน่เป็นอย่าง ขอบคุณยี่สิบล้านวิวครับผมตอนนี้น่าจะยี่สิบเอ็ดล้านแล้วนะครับผม ขอบคุณพี่เบสด้วยกันแล้วกันนะฮะนี่คือคนเรียบเรียงครับผม และก็ผลงานเพลงรักนาเต้าหวานด้วยอ่า โบกไม้โบกมือมาด้วยกันได้นะครับผมขอบคุณแสงไฟเล็กๆน้อยๆเด้อ แล้วให้เฮามาพอกันเฮ็ดหยัง คือจังว่าฟ้า แกล้งกันคงเป็นลิขิตมาจากสวรรค์ ให้เฮาฮักกันแต่บ่ได้ปลอ น้อยใจในโชคชะตาที่เฮาเกิดมาบ่แม่นคู่กันได้หัวจากได้ฮักแค่นั้นแต่ถือเพิ่นกีดกันความฮักเฮาสอง ที่อยากสมหวังอยู่ดีอย่าให้พังเพอย่าให้ได้พอแต่ความหม่นหมองซอยเห็นแก่หักเฮาสองช่วยกันมา น้อยใจได้ อยากสมหวังอยู่ดี อย่าให้พังเพอย่าให้ได้พอแต่ความหมุนมองซอยเห็นแก่หักเขาสองแน่เป็นยา เปิดทางให้หักเขาสมหวังบ่อยากเป็นคือจัง กับทาง นา ขอบคุณทุกคนนะผมขอบคุณมากๆเลยเด้อ เป็นเวทีที่สองที่อบอุ่นมากๆ อ่า ผลงานเพลงเดี่ยวไปแล้ว ถึงผลงานเพลงคู่แล้วครับผม ออกมานะครับออกมานะ ผลงานเพลงนี้นะครับผมขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ช่วยกันผลักดันนะครับให้ ถึงตอนนี้น่าจะเกือบหกสิบล้านวิวแล้วนะฮะขอบคุณมากๆที่ ดึงชีวิตเด็กน้อยทั้งสองคนนุกปายและก็รวมๆไปถึงพี่ๆทุกคนที่อยู่ในวงสิงห์มิวสิกแบนด์ แล้วก็ ค่ายสิงห์มิวสิกค่ายเอสพีค่ายสิงห์เรคคอร์ดทุกๆคนทุกๆชีวิต ให้มาลืมตาอ้าปากได้อีกครั้งนะครับผม ช่วยกันร้องดังๆครับผม ฉลามคนนี้จะมีแต่ตา หวาน เรื่องรายวันวานให้โยนทิ้งไป ได้แค่ ไปดิ ไปล่ะ
ไม่ไป
ที่ใส่เลย เอา
บ่ไป
มันเป็นคู่ด้วยนี่
จะคู่อีหยัง
ออกมาออกมาออกมา ออกมา ออกมาแม่
บ่ไป จะให้เล่นหยังทั้งสองคนเสียแปงนั่งคือกันน่ะ
อะไรไหนแบ่ง อย่างวะ มันเป็นเพลงคู่เลยเนี่ย ไปออกมาไป บอลเล่นด้วยนี่ โทษพี่ผมผมจะเป็น โอ้ย นอน
เฮ้ย
ออกมา
จักอีหยังมาแม่เจอุ่นน่ะเจ้าน่ะโตเลยมามานี่
แล้วคุณจะโอ้โห
ไป ฮะ
ผมจะร้องเพลงคู่กับคุณคุณเอาเขาออกมาทำไม
อ๋อ แล้วเมื่อกี้ให้ผมเลือกอะไรเนี่ย เฮ้ย มาเอาหมูเจ้าเมื่อเฮือนวันนี้จะอุ่นไปจังใดเดี๋ยวนี้